นี่เป็นท้าวเวสสุวรรณโนนะครับท่านผู้ชมนะครับ อยู่ที่วัดรางหมัน นะครับ จังหวัดนครปฐม นี่นะคนเขามาไหว้กันมากนะ เครื่องเส้นจะเป็น ผ้าสีแดงนะ ตรงนี้คือกฎเกณฑ์หรือเป็น รูปแบบของท่านที่มาไหว้นะขอพรท่านนะครับเขาเรียกว่ายักษ์แดง นะ ยักษ์เขียวยักษ์ทองยักษ์เงินอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ที่นี่ถือว่าเป็น ศักดิ์สิทธิ์นะผู้ชม นะครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งที่นะผู้ชม พาผู้ชมมาชมนะครับนี่คือ
เชิญนะจ๊ะที่จะบูชาท้าวเวสเป็นเนื้อทองแดงตรงนี้ได้เลยจ้ะ100ต่อองค์ตรงนี้เลย505 องค์ ส่วนผู้หญิงก็ตารางวาละบาท100 บาท100 ตารางวาตรงนี้ได้ทุกคนเลยจ้ะ
นะเป็น
ส่วนท้าวเวสตรงนี้เลยนะครับใครที่จะบูชาท้าวเวสเป็นเนื้อทองแดง100
สวยงามครับเป็น ภาพที่สวยงามนะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณโนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้หลายวัดที่สร้างท้าวเวสเนี่ยนะองค์นี้ถือว่าใหญ่นะไม่ต่ำกับ10 เมตรอ่ะใช่ไหม9น่าจะ9 เมตรหรือ10 เมตรไม่แน่ใจ นะครับถือว่าเป็นองค์ใหญ่แล้วก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับตรงนี้ก็ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่ง นะผู้ชม พาผู้ชมมาชม นี่นะท่านผู้ชม วัดนี้อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะผู้ชมนะครับเป็นวัดที่หลวงปู่เนี่ยท่านอายุ 99 แล้ว นะครับท่านผู้ชม ธรรมดานะครับ 9 ถือว่าเป็น เกจิอาจารย์ที่ สมบูรณ์แบบ นะครับ ท่านผู้ชมนะดูความสวยความงามที่เขาสร้างนะ ไม่รู้องค์ท่านเป็นปูนหรือเป็น ไฟเบอร์นะไม่แน่ใจนะครับ แต่นี่เขาหลวงปู่ท่านปลุกเสก นะครับท่านปลุกเสกนะครับ ถ้าใครมีโอกาสนะก็แวะมากราบไหว้ได้ นะครับที่วัดรางหมัน นะครับอยู่ที่จังหวัดนครปฐม นะถ้าเลยจากถนนใหญ่เข้ามานี่ก็ประมาณสัก 7-8 โลล่ะนะ 7-8 โลนี่องค์พญานาคเขา นะก็คือพระเจ้าตากสิน แล้วก็องค์พญานาค นะสวยงามนะผู้ชมนะวัดนี้สวยงามแล้วก็สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เยอะนะครับ นี่นะองค์พญานาคองค์พ่อพญานาคต่างๆที่เขาปั้นเนี่ย นะครับ มีพญานาคแล้วก็มังกรด้วยนะ เห็นไหมท่านผู้ชม นี่เป็นบริเวณวัดนะบริเวณวัดทั่วไปเนี่ยนะเดี๋ยวผมพาผู้ชม ไปชมบริเวณวัด ที่ตรงนี้น่าจะอยู่ใกล้ๆน้ำนะมีริมน้ำเนี่ย เขามีท่าน้ำด้วยนะ นี่เป็นกุฏิหลวงปู่แพ้ว เดี๋ยวผมพาผู้ชมเดินให้ทั่วก่อนนะนี่ยังเดินไม่ทั่วนะ หลวงปู่ท่านอายุ99แล้วนะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ใครจะจัดงานอะไรก็ตามนะถ้าอยู่ใกล้น้ำฝนก็ถือว่า ลำบากนิดหนึ่งนะครับเพราะเป็นหน้าฝนจริงๆนะตรงนี้ก็คือ สถานที่ที่เขามีท้าวเวสสุวรรณ นะคนก็นิยมแล้วก็มาไหว้ใกล้จะเลขออกนะผู้ชมนะ เดี๋ยวเขามีการ มี เห็นไหมท่านผู้ชมความสวยความงาม มันเป็นวิหารอายุยืนนะ นี่ก็จะเป็นเหรียญต่างๆ ไม่ไกลจากกรุงเทพนะถ้าใครจะมาไหว้ที่นี่ก็ถือว่าเป็นท้าวเวสสุวรรณที่ใหญ่ เขามีเดี๋ยวจะขอ นี่ฮะท่านผู้ชม นี่นะครับ เลข5ผ่านไปอันนี้ก็น่าจะเป็นเลข6 ทั้ง3ตัวเลย2ตัวมันน้อยอ่ะเอาก็ยัง5อยู่นะ โอ้เลข5ให้เหมือนครูไวยพจน์เลยเลขตรงกันเลยนะ9ทั้ง6ตรงกันเลย
เอาไหนอ่ะ
นะครับ6 655ที่พ่อไวยพจน์นั้นมัน955นะ โอ้ที่พ่อไวยพจน์น่ะผมเล็งแล้วก็จับได้เป็น955นี่บริเวณวัด เขามาขอโชคขอลาภกันนะ เห็นไหม ให้เด็กเขย่าอย่างนี้ ตรงนี้ก็สวยนะเดี๋ยวไปดูความสวยความงามนะครับ วันนี้พามาที่หลวงปู่แพ้วนะครับอยู่ที่จังหวัดนครปฐมพรุ่งนี้ผมจะพาผู้ชมไปที่วัดจุฬามณี นะครับและจุฬามณีก็อยู่ที่สมุทรสงครามนะครับ ที่หลวงปู่แพ้วเขาทำสวยนะเป็นสีขาว เลขที่เสี่ยงจาก ท้าวเวสสุวรรณนะครับ6กับ9นี่ตัวเดียวกันนะแล้วก็55นะตรงกับคุณพ่อไวยพจน์เลยพ่อไวยพจน์ผมว่าได้9นะ955นะเนี่ยสวยงามมากเลยนะเนี่ยสวย นะกิเลนอันนี้เขาเรียกกิเลนนะ อันนี้พญานาค นะครับ เดี๋ยวไปดูความสวยความงามนะความขลังความอลังการของหลวงปู่แพ้ววัดรางหมัน นะครับนี่คือด้านนอก นี่คือเศรษฐีนวโกฏนะ เรียกว่าเศรษฐีนวโกฏเดี๋ยวไปดูนะครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะท่านผู้ชม ข้างในเขาสวยนะเขาทำได้สวย นะครับ นี่น่าจะเป็น พ่อโสธรนะ ใช่ไหมฮะน่าจะเป็นหลวงพ่อโสธร นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับมีพระพุทธรูปองค์ต่างๆที่อยู่ตรงนี้ ดูอาคารเขาทำนะผิดแปลก กับที่อื่นนะแต่ก็ดูสวยดีท่านผู้ชม นะครับ นะครับนี่คือบรรยากาศนะท่านผู้ชมถ้าใครชอบพระเครื่องพระหลวงปู่นะก็มี นะมีเช่าหลายรุ่นเลย
เหรอ ไม่รู้เท่าไหร่